พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การดำเนินชีวิตคริสเตียนและการดำเนินชีวิตคริสตจักรภายใต้การปกครองของพระเจ้าเพื่อแผนการบริหารของพระเจ้า สัปดาห์ที่ 5 พระคุณในหนังสือจดหมายของเปโตร วันจันทร์ เลขโรมัน1 พระคุณคือตัวของพระคริสต์ซึ่งเป็นการรับสุขของเรา พระคุณคือพระคริสต์ผู้เป็นขึ้นซึ่งเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตที่ได้ประทานพระองค์เองแก่เราโดยไม่คิดมูลค่า กลายเป็นทุกสิ่งต่อเรา และกระทำทุกสิ่งอยู่ในตัวเรา ผ่านตัวเราและเพื่อเรา เลขโรมัน2 การเพิ่มทวีแห่งพระคุณคือพระคุณที่ได้เพิ่มทวีขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา โดยอยู่ในการรู้จักพระเจ้าและองค์พระเยซูเจ้าของเราอย่างเต็มเปี่ยม พระคุณของพระเจ้าที่อยู่ในแผนการบริหารของพระองค์นั้น อุดมสมบูรณ์ เพิ่มทวีและเปี่ยมล้น อาราบิก1 พระคุณได้เพิ่มทวีแก่เราโดยการทนทุกข์ การถูกจำกัดและความอ่อนแอของเรา พระคุณคือพระคริสต์ซึ่งเป็นผู้แบกรับภาระหนักของเรา เรายิ่งมีภาระหนักเราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะประสบการณ์ต่อพระคริสต์เป็นพระคุณ อาราบิก2 การรับสุของค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระคุณย่อมดำรงอยู่กับผู้ที่รักพระองค์ อาราบิก3 การรับสุของค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระคุณ พร้อมด้วยพระนิสัยอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ เกิดขึ้นโดยการที่เราต้อนรับและอาศัยอยู่ในพระคำแห่งพระคุณของพระองค์ ซึ่งครอบคลุมถึงพระสัญญาทั้งปวงที่ล้ำค่าและยิ่งใหญ่เหลือล้นของพระองค์ สัปดาห์ที่ 5 วันจันทร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า 1 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 2 คือผู้ที่ถูกเลือกไว้แล้วตามที่พระเจ้าพระบิดาได้ทรงล่วงรู้ไว้ก่อน โดยการแบ่งแยกบริสุทธิ์ของพระวิญญาณนั้น จนเป็นผู้ที่น้อมฟังพระเยซูคริสต์และได้รับการประพรมด้วยพระโลหิตของพระองค์ ขอให้พระคุณและสันติสุขเพิ่มทวีแก่ท่านทั้งหลาย 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 2 ขอให้พระคุณและสันติสุขเพิ่มทวีแก่ท่านทั้งหลาย เพราะท่านทั้งหลายได้รู้จักพระเจ้าและองค์พระเยซูเจ้าของเราอย่างเต็มเปี่ยม เปโตรเอ่ยถึงพระคุณที่เพิ่มทวีขึ้นในชีวิตประจำวันของผู้เชื่อทั้งหลาย โดยอยู่ในการรู้จักพระเจ้าและองค์พระเยซูเจ้าของพวกเขาอย่างเต็มเปี่ยม เมื่ออยู่ในการรู้จักพระเจ้าและองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม พระคุณหนึ่งเท่าก็จะเพิ่มทวีครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อผู้เชื่อสุกงอมในชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ เขาก็จะรับสุขการเพิ่มทวีนี้อีกหลายเท่า พระคุณนั้นไม่มีขอบเขตจำกัด เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงไม่มีขอบเขตจำกัด เมื่อเราบังเกิดใหม่ เราได้ต้อนรับพระเจ้าเข้าสู่เราแล้ว แต่ก็มีพระเจ้าอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปปีแล้วปีเล่า พระเจ้าก็ทรงเพิ่มพูนขึ้นภายในเราทีละเล็กทีละน้อย เราจึงมีคุณค่าที่หนักแน่นไปด้วยขนาดของพระเจ้า ทั้งนี้ก็เพราะพระเจ้าผู้เป็นพระคุณทรงเพิ่มพูนขึ้นภายในเรา เลือกอ่านข่าวสาร พระคุณของพระเจ้าที่อยู่ในแผนการบริหารของพระองค์นั้น ทั้งอุดมสมบูรณ์ เพิ่มทวีและเปี่ยมล้น ความอุดมสมบูรณ์แห่งพระคุณของพระเจ้าอยู่เหนือข้อจำกัดทุกอย่าง ความอุดมสมบูรณ์เหล่านี้ก็คือความอุดมสมบูรณ์ของพระเจ้าเองที่มีเพื่อการรับสุขของเรา นอกจากนั้นพระคุณของพระเจ้าและของประทานในพระคุณของพระเยซูคริสต์ก็ยังเปี่ยมล้นไปสู่คนเป็นอันมากด้วย ในประสบการณ์ซึ่งผู้เชื่อทั้งหลายมีต่อพระคุณที่อยู่ในแผนการบริหารของพระเจ้านั้น พวกเขายังได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพระคุณทุกอย่างจากพระเจ้าอย่างเปี่ยมล้นด้วย ใน2โครินธ์บทที่9ข้อ8กล่าวว่า และพระเจ้าทรงสามารถประทานพระคุณทุกอย่างแก่ท่านอย่างเปี่ยมล้น เพื่อให้ท่านเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ในทุกสิ่งเสมอ และจะเปี่ยมล้นออกซึ่งการดีทุกอย่างด้วย วันนี้เราจึงได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพระคุณทุกอย่างจากพระเจ้าอย่างครบบริบูรณ์ เรารับสุขพระคุณที่เพิ่มทวีของพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ เปโตรได้กล่าวถึงพระคุณที่เพิ่มทวีนี้ในจดหมาย2ฉบับของเขา นี่ไม่ใช่พระคุณที่ตายแล้ว แต่เป็นพระคุณที่มีชีวิตและเพิ่มทวี ซึ่งกำลังเพิ่มทวีต่อเราทุกวัน เปาโลมักใช้สำนวนขอให้พระคุณและสันติสุขจงมีแก่ท่านทั้งหลายเถิด แต่เปโตรพูดถึง2ครั้งว่า ขอให้พระคุณและสันติสุขเพิ่มทวีแก่ท่านทั้งหลาย เปโตรไม่เพียงปรารถนาให้พระคุณอยู่กับวิสุทธิชนทั้งหลาย แต่ปรารถนาให้พระคุณเพิ่มทวีแก่พวกเขา ท่านเคยคิดถึงความหมายของการที่พระคุณเพิ่มทวีหรือไม่ พวกเราส่วนใหญ่อาจคิดว่าสำนวนเช่นนี้น่าพิศวง การที่เปโตรใช้คำว่าเพิ่มทวีก็เป็นอีกตัวอย่างที่บรรยายถึงความพิเศษของเขา ในเรื่องนี้แม้เปาโลก็ไม่ได้พิเศษเหมือนเปโตร เพราะในหนังสือจดหมายของเปาโลไม่เคยพูดถึงพระคุณและสันติสุขที่เพิ่มทวีเลย คำว่าเพิ่มทวีบ่งชี้ถึงบางสิ่งที่มีอยู่แล้ว และเราต้องให้สิ่งที่มีอยู่นั้นเพิ่มทวีขึ้น ไม่ใช่นำสิ่งเดียวกันนั้นเข้ามาเพิ่มอีก กรณีนี้หมายความว่าเราจำเป็นต้องให้พระคุณที่เรามีอยู่นั้นเพิ่มทวีขึ้น เราไม่จำเป็นต้องมีอีกพระคุณหนึ่ง สิ่งที่จำเป็นคือเราต้องให้พระคุณที่เรามีอยู่แล้วได้เพิ่มทวีขึ้น เมื่อมีแนวคิดเกี่ยวกับพระคุณที่เพิ่มทวีเป็นพื้นฐาน เปโตรก็กล่าวต่อไปถึงพระคุณต่างๆ ใน1เปโตรบทที่4ข้อ10ว่า ตามซึ่งทุกคนได้รับของประทานมาแล้ว จงหล่อเลี้ยงซึ่งกันและกัน ด้วยของประทานนี้ เพื่อจะได้เป็นคนต้นเรือนที่ดีแห่งพระคุณต่างๆของพระเจ้า เราทุกคนควรเป็นคนต้นเรือนที่ดีสำหรับสิ่งที่เปโตรเรียกว่าพระคุณต่างๆ ซึ่งก็คือพระคุณที่มีแง่มุมและหมวดหมู่ที่แตกต่างกัน ในบทที่5ข้อ10 เปโตรยังกล่าวถึงพระคุณอีกครั้ง โดยได้กล่าวถึงพระเจ้าแห่งบรรดาพระคุณ ดังนั้นใน1เปโตรจึงมีสำนวนอันเป็นเอกลักษณ์ที่เกี่ยวกับพระคุณถึง4สำนวน คือพระคุณแห่งชีวิต พระคุณที่เพิ่มทวี พระคุณต่างๆ และบรรดาพระคุณ พระคุณแห่งชีวิตกำลังเพิ่มทวีขึ้นในเรา จากนั้นก็กลายเป็นพระคุณต่างๆ และในที่สุดก็กลายเป็นบรรดาพระคุณ ผลจึงทำให้เราไม่เพียงมีพระคุณที่มาจากทิศทางเดียว แต่มาจากหลายทิศทาง เช่น มาจากสวรรค์และจากแผ่นดินโลก จากสามีหรือภรรยา และจากลูกๆของเรา ถ้าท่านมีลูก4คน ท่านก็จะรับสุขพระคุณใน4แง่มุม แต่ถ้าท่านมีลูกมากกว่านี้ แง่มุมของพระคุณที่ท่านจะรับสุขก็มีมากขึ้น